สวัสดีค่ะทุกคนพี่กระต่ายเองนะคะในช่องของ แรบบิทมาแชร์ค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่เจอคำถามเยอะมากๆนะคะ จากน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่มาคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ในแฟนเพจ Facebook นะคะ วันนี้จะมาขออธิบายเกี่ยวกับการขัดผิวที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านยังมีความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับการขัดผิวนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เคยตามพี่ต่ายจะรู้ว่าพี่ต่ายชอบขัดผิวมาก ชอบนำสูตรนั่นสูตรนี้มาขัดผิวแล้วก็มาดูแลตัวเองนะคะ โดยที่มันเป็นวิธีที่เอาสมุนไพรนี่แหละมาทำแล้วมันเป็นวิธีที่ทำได้เองที่บ้านง่ายๆราคาประหยัดแล้วก็ได้ผลในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้ผลที่แบบว่าโหขัดและขาวจั๊วออร่าเวอร์วังนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้ผิวเราค่อยๆใสขึ้น จากคนที่ดำมากก็จะเป็นดำเฉยๆ จากคนที่ผิวแบบคล้ำมากๆก็จะกลายเป็นคนที่คล้ำเฉยๆนะคะ แต่ถ้าขัดต่อเนื่องต่อเนื่องผิวมันจะค่อยๆใสขึ้นนะคะ แล้วทีนี้ค่ะก็จะมีหลายๆคนที่เชื่อผิดๆว่าเฮ้ยมันต้องขัดผิวทุกวัน ต้องขัดทุกวันเลยตะบี้ตะบันขัดขัดขัดทุกวัน คือจะบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆ เพราะว่าพี่ต่ายเคยเจอน้องๆหลายคนที่บอกว่าโหพี่ต่ายหนูขัดทุกวันเลยค่ะ บางคนก็บอกพี่ต่ายหนูขัดทุกวันได้ไหมคะ บางคนก็บอกว่าโหพี่กระต่ายหนูขัดทุกวันแต่ทำไมผิวของหนูรู้สึกว่ามันแสบๆคะ คือจะบอกว่าไม่ว่าสูตรขัดผิวแต่ละสูตรที่พี่ต่ายทำแชร์ในคลิปอะค่ะ ไม่เคยมีคลิปไหนที่บอกว่าต้องขัดผิวทุกวัน ไม่เคยมีค่ะ คือมันบ่งบอกเลยว่าเราดูคลิปพี่ต่ายไม่จบ คือพี่ต่ายอยากดูให้จบเพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยพี่ต่ายก็จะแนะนำว่าเฮ้ยเราควรขัดอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอ พี่ต่ายไม่เคยบอกให้ทุกคนต้องขัดผิวทุกวัน การขัดผิวทุกวันบางทีมันทำให้ผิวของเราเนี่ยบางลงได้ไวต่อแสงได้นะคะ แต่ว่าการขัดผิวเนี่ยและอีกอย่างก็คือว่าการขัดทุกวันทุกวันเนี่ย เซลล์ผิวเรามันไม่ได้ผัดเซลล์ผิวทุกวันขนาดนั้นนะคะ ต่อให้คุณขัดมันก็เปลืองงบประมาณเฉยๆ เปลืองของเฉยๆขัดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเอาที่แบบพอดิบพอดีอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอ ไม่ว่าจะเป็นผิวกายหรือว่าผิวหน้านะคะ เท่านั้นเองค่ะ วันนี้พี่ต่ายก็เลยจะมาเม้าท์มอย เป็นคลิปสั้นๆที่จะมาเม้าท์มอยทำความเข้าใจกับคนที่ขัดผิวตามพี่ต่ายเนี่ย แต่ว่ามาเข้าใจใหม่ว่าเราไม่ต้องขัดทุกวัน ขัดทุกวันก็ไม่ได้แปลว่ามันได้ผลดีนะคะ ขัดอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งพอนะจ๊ะทุกคน แล้วคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ พยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดแล้วนะ เธอจะได้ดูจนจบ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เข้ามาใหม่หรือว่าเริ่มดูแลตัวเองเริ่มขัดผิวขัดอะไรนะคะ ก็ทำความเข้าใจใหม่ว่าไม่ต้องขัดทุกวันนะจ๊ะ <laughs> ก็คลิปนี้ไปแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ บ๊ายบาย สวัสดี